สวัสดีครับสวัสดีครับตอนเช้าเช้ายินดีเข้าสู่ ช่อง พังบัวตองสายจ๊วดนะครับ วันนี้เราก็ได้มา หาน้องบัวตองของเราตั้งแต่เช้าครับวันนี้ เราก็ได้มาหาน้องบัวตองของเราตั้งแต่เช้าเลยครับ มา เอาหญ้าให้น้องบัวตองของเราได้ ทานครับ นี่บรรยากาศ ตอนช่วงเช้าๆครับ น้องบัวตองของเราก็ได้ กินหญ้า อยู่บริเวณที่ น้องอยู่ครับ ที่นี่ก็จะเป็น ป่าครับเป็นป่ายูคาสาธารณะครับป่าชุมชนของหมู่บ้านครับ ที่น้องบัวตองของเราอยู่ครับ นี้ก็บริเวณที่ป่าที่เหลือไว้ครับ ที่เขาตัดไม่หมดครับเขา เหลือไว้น้องช้างก็ได้มาอยู่ที่บริเวณที่ป่า ตรงที่ป่า ครับ นี่เราก็จะพาชมบรรยากาศ โดยรอบบริเวณ ป่าครับ บริเวณป่าของเราครับ เราก็จะพาไปดู น้องช้างอีกเชือกหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆบัวตองมีหลายเชือกมากครับ หลายเชือกมากครับบริเวณที่ น้อง บัวตองของเราอยู่ครับ นี่ครับ เราพาไปดูครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ อีกเชือกหนึ่งครับ นี่ก็ เป็น น้องทองหมื่นครับ นี่เป็นน้องทองหมื่นครับอยู่บริเวณใกล้ๆน้องบัวตองของเราครับนี่นี่น้องทองหมื่นก็ กำลังเดินมาครับ น้องทองหมื่น น้องทองหมื่นก็อยู่ ใกล้ๆน้องบัวตองครับครับเราก็จะพาไปชมบรรยากาศ โดยรอบ บริเวณที่น้องช้างอยู่ วันนี้ครับ เรามาพามาดูน้องบัวตองตั้งแต่เช้าเลยครับ มาดูน้องบัวตองตั้งแต่เช้าครับ ครับ นี่ก็คือต้นสับปะรดที่ ไว้ให้ น้องบัวตอง ได้ทานครับ ต้นสับปะรดที่ เรา ไลฟ์ขายผลไม้ออนไลน์ที่ท่าน แม่ เอฟ ซี ท่านเข้ามาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ให้กับ ช่องน้อง บัวตองนี้ครับนี่ก็คือ คะแนนที่ได้เราก็จะไป ใช้จ่ายเป็นค่าต้นสับปะรดนี้ครับต้นสับปะรดที่ เรา ไลฟ์ขายผลไม้ที่ เรา ได้ คะแนนที่ไปนำต้นสับปะรดมาให้น้องบัวตองของเราได้กินไปแต่ละวันครับ นี้ครับผลพวงของเราที่เราไลฟ์ขายผลไม้ ออนไลน์ครับ นี่ก็คือจะเป็น ต้นสับปะรดเป็นอาหารให้กับน้อง บัวตองของเราได้ทานครับนี่ครับที่แม่ เอฟ ซี ท่านเข้ามาอุดหนุน ผลไม้ ออนไลน์ ให้กับช่องพังบัวตองพ่อควานก็จะได้คะแนนก็นำไป ใช้จ่ายค่าต้นสับปะรดมาให้น้องได้ทานครับ ครับเราก็พาไปชมบรรยากาศอีกหลายๆบรรยากาศครับบริเวณที่น้อง บัวตองของเราอยู่ครับ นุนก็มองไปอีกครับนั้นก็อีกเชือกหนึ่งครับ อีกเชือกหนึ่ง จะเป็น ทองคำครับ เราก็พาไปดู ทองคำครับ นี่ก็เป็น ทองคำครับ อีกเชือกหนึ่งที่อยู่บริเวณ ที่น้องบัวตองอยู่ครับ ครับช้างที่ อยู่บริเวณที่น้องบัวตองอยู่ก็ ยังไม่มีงานทำครับ ยังไม่มีลูกค้าเข้ามาครับ ยังไม่มีลูกค้าแม้จะเปิดประเทศไปแล้วก็ ลูกค้า หรือนักท่องเที่ยวก็ยังไม่เข้ามาครับพวก น้องๆช้างก็ยังไม่ได้ทำงาน ครับ นี้ก็เราก็จะพาไป ดูน้องพรรษาครับ ดูน้องพรรษา บริเวณที่น้องบัวตองอยู่ก็ มีหลายๆเชือกครับ มีหลายๆเชือก นี้ก็คือน้องพรรษาครับ น้องพรรษาเป็นช้าง อายุยังไม่เยอะครับอายุสิบกว่าปีครับ อายุสิบกว่าปีครับน้องพรรษาครับ นี่ก็เป็นน้องพรรษาครับ อยู่ใกล้ๆน้องพรรษาก็ คือ พี่น้ำทิพย์ครับนี่ พี่น้ำทิพย์ครับเราก็จะพาไป พาไปดู พี่ น้ำทิพย์ครับ นี่ก็ คือ พี่น้ำทิพย์อีกเชือกหนึ่งครับ ตอนเช้าๆเราพาชมบรรยากาศน้องช้างหลายๆเชือกนี่ก็ พรรษาครับ จะเป็นช้าง น่ารักมากครับ ช้างอยู่ ที่ บริเวณที่น้องบัวตองอยู่ก็เป็นช้างที่ น่ารักกันทุกเชือกครับ ครับเราก็ จะพาไป ดูบรรยากาศโดย รอบๆที่ น้องบัวตองครับป่ายูคาครับตอนเช้าๆป่าสาธารณชุมชน ที่น้องบัวตอง ของเราอยู่ครับ นี่ครับ น้องบัวตอง ก็เห็น พ่อควานไม่ได้ครับจะเดินเข้ามา หา จะอยู่ระยะ ห้าสิบหรือหกสิบเมตร ขอได้ยินเสียงพ่อควานน้องบัวตองก็จะเดิน มาหาเลยครับ ช้างแต่ละเชือกเขาจำพ่อควานของตัวเองได้ครับ ช้างแต่ละเชือกเขาสัมผัส กลิ่นและเสียงครับ กลิ่นและเสียงเขาจะรู้เลยว่า ใครเป็นใครครับ นี่ก็ น้องบัวตองเขา ตอนเช้าๆครับ น้องบัวตองของเราตอนเช้าๆเราก็ได้เอา สับปะรดเอา ต้นหญ้ามาให้กินครับ นี่ครับ ตอนเช้าๆบรรยากาศวันนี้ ก็ มีลม มาครับ สงสัย ฝนอาจจะ เริ่มฤดูฝนอาจ จะเริ่มหมดแล้วครับ เริ่มมีลม หนาวเข้ามาเยือนแล้วครับนี่ครับบรรยากาศโดยรอบ ครับบรรยากาศโดยรอบที่ เราพามาดูครับ พามาดูครับ ครับนี่น้องบัวตองครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพังบัวตองสายจ๊วดด้วยครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ